ปลูกไม้ยืนต้นแล้วมักจะประสบปัญหาในเรื่องของต้นไม้มีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีเท่าที่ควรเนื่องจากสภาพดินที่ไม่เหมาะสม จึงทำให้ต้นไม้เนี่ยเกิดการแคะแกนการเหลืองหรืออาจจะตายไปได้ ดังนั้นแล้วในวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเตรียมหลุมปลูกไม้ยืนต้น เพื่อให้ทนแล้งแล้วก็โตเร็ว ซึ่งวันนี้นะครับเราจะปลูกต้นสะเดาทวาย วิธีการทำนะครับให้เราหาสถานที่ที่เหมาะสมกับการปลูก จะต้องปลูกให้โดนแดดอย่างน้อยครึ่งวันได้สถานที่แล้วเราก็จะทำการถากหญ้าก่อนเสร็จเราก็จะขุดเป็นหลุมในการขุดหลุมนะครับเราควรที่จะสับดินหรือตีดินให้แตกไปด้วย ส่วนในเรื่องของความลึกของหลุมนะครับจะให้มีความลึกประมาณเดียวกันกับความสูงของถุงเพาะต่อไปเราจะใส่ปูนขาวลงไป 250 กรัม ปูนขาวเนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ทำการโรยให้ทั่ว จากนั้นเราก็จะใส่เศษถ่านลงไปอีก 1 กิโลถ่านนะครับจะมีประโยชน์ในเรื่องของการเก็บน้ำการดูดซับความชื้น นอกจากนั้นยังสามารถที่จะช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินได้ทำการคลุกให้เข้ากันก่อน ต่อไปเราจะทำหลุมปลูก ซึ่งขนาดของหลุมปลูกจะขึ้นอยู่กับขนาดของถุงเพาะการแกะถุงปลูกนะครับเราจะปาดส่วนที่เป็นก้นถุงก่อนให้เรานำไปวางในหลุมค่อยๆ ดึงถุงส่วนที่เหลือขึ้นด้านบนใช้คัตเตอร์ปาดอีกทีหนึ่งจากนั้นนะครับให้เราทำการกลบดินให้เรียบร้อยใช้มือโกยเข้าไปแล้วก็กดให้แน่น หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราควรที่จะมีการรดน้ำตามในทันที จะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอในช่วงแรก หลังจากที่ต้นไม้เราฟื้นแล้วเราก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้เลยครับการเตรียมหลุมปลูกนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการปลูกต้นไม้ ถ้าเกิดเราเตรียมหลุมปลูกดี เราก็จะไม่เสียต้นไม้ไปโดยเปล่าประโยชน์ทำให้เราเนี่ยได้รับผลผลิตอย่างคุ้มค่าสำหรับเทคนิคการเตรียมหลุมปลูกไม้ยืนต้นให้ทนแล้งโตไวเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเตรียมหลุมปลูกไม้ยืนต้น เพื่อให้ทนแล้งโตเร็วนะครับสำหรับคนที่ปลูกไม้ยืนต้นแล้วมักจะประสบปัญหาในเรื่องของต้นไม้มีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีเท่าที่ควร ต้นไม้อาจจะมีการแคะแกนเนื่องจากสภาพดินที่ไม่เหมาะสม หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากเชื้อราหรือเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของโรคพืชที่อยู่ในดิน จึงทำให้ต้นไม้เนี่ยเกิดลักษณะของการแคะแกน การเหลืองหรืออาจจะตายไปได้นะครับ ดังนั้นแล้วในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการเตรียมหลุมปลูกไม้ยืนต้น เพื่อให้ทนแล้งแล้วก็โตเร็ว สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งแรกก็คือเศษถ่าน ซึ่งวันนี้เราจะใช้เศษถ่าน 1 กิโลปูนขาวเราใช้ 1 ถ้วยหรือ 250 กรัม อุปกรณ์ในการเตรียมหลุมก็จะใช้เป็นจอบ แล้วก็จะมีน้ำเตรียมไว้รดสำหรับพืชที่เราจะปลูกในวันนี้ก็คือต้นสะเดาทวายนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกก่อนที่จะปลูกให้เราหาสถานที่ที่เหมาะสมกับการปลูกไม้แต่ละชนิด ซึ่งวันนี้นะครับเราจะปลูกต้นสะเดาที่มีอยู่ในถุงเนี่ยเบอร์ 10 เราจะเตรียมหลุมที่มีขนาดประมาณ 40 คูณ 40 สถานที่ปลูกนะครับสำหรับสะเดาเราจะต้องปลูกให้โดนแดดอย่างน้อยครึ่งวัน ถ้าเกิดสามารถที่จะปลูกให้โดนแดดทั้งวันได้ยิ่งดีเมื่อเราได้สถานที่แล้วเราก็จะทำการถากหญ้าก่อนถากหญ้าเสร็จเราก็จะขุดเป็นหลุม ในการขุดหลุมนะครับ เราควรที่จะสับดินหรือตีดินให้แตกไปด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของความลึกของหลุมนะครับ เราจะให้มีความลึกประมาณเดียวกันกับความสูงของถุงเพาะนะครับ ในการเตรียมหลุมนะครับเราควรที่จะมีการคลุกดินไปด้วย ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ปูนขาวลงไป 250 กรัม ซึ่งปูนขาวเนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ นอกจากนั้นแล้วปูนขาวยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการกำจัดเชื้อราเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของโรคพืชได้ด้วย ในการใส่เราควรที่จะทำการโรยให้ทั่วนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่เศษถ่านลงไปอีก 1 กิโลสำหรับเศษถ่านนะครับจะมีประโยชน์ในเรื่องของการเก็บน้ำการดูดซับความชื้น นอกจากนั้นยังสามารถที่จะช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินได้ ซึ่งธาตุอาหารที่จะเพิ่มขึ้นไปนะครับก็จะมีในกลุ่มของโพแทสเซียมแมกนีเซียมแคลเซียม ยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาดินเค็มได้ด้วย หรือดินเป็นกรดได้ หลังจากที่เราใส่เศษถ่านเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการคลุกให้เข้ากันก่อน ต่อไปเราจะทำหลุมปลูกนะครับ ซึ่งขนาดของหลุมปลูกจะขึ้นอยู่กับขนาดของถุงเพาะต้นไม้ด้วย อย่างวันนี้นะครับเราใช้ต้นสะเดาที่อยู่ในถุงเบอร์ 10 เราก็จะทำหลุมให้เท่ากับถุงเบอร์ 10 แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการเลือกต้นไม้ที่จะนำมาปลูก จะต้องเป็นต้นไม้ที่มีความแข็งแรงปลอดโรคและแมลงด้วย ซึ่งต้นนี้นะครับเป็นกิ่งตอนของสะเดาทวายจะมีอายุประมาณ 3 เดือน ในขั้นตอนต่อไปเราจะวัดขนาดของหลุมก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ การวัดขนาดหลุมเราจะใส่ถุงเพาะลงไปเลย ดินสองส่วนนี้จะต้องเสมอกัน ในการแกะถุงปลูกนะครับ เราจะปาดส่วนที่เป็นก้นถุงก่อน ควรที่จะมีการแกะอย่างระมัดระวัง เมื่อเราตัดส่วนก้นถุงออกเรียบร้อย ให้เรานำไปวางในหลุมปลูกได้เลย ค่อยๆ ดึงถุงส่วนที่เหลือขึ้นด้านบน พอเราดึงขึ้นมาเสร็จนะครับ ให้เราใช้คัตเตอร์ปาดอีกทีหนึง จากนั้นนะครับให้เราทำการกลบดินให้เรียบร้อย ใช้มือโกยเข้าไปนะครับ แล้วก็กดให้แน่น หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราควรที่จะมีการรดน้ำตามในทันที สำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับ ควรที่จะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอในช่วงแรก หลังจากที่ต้นไม้เราฟื้นแล้วเราก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้เลยครับ สำหรับประโยชน์ของการเตรียมหลุมปลูกแบบนี้นะครับ ก็คือ1ละจะทำให้ต้นไม้ของเรามีการเจริญเติบโตที่ดีและเหมาะสม เนื่องจากว่าต้นไม้ของเราเนี่ยจะได้รับธาตุอาหารน้ำนอกจากนั้นก็ยังมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของต้นพืชที่อาศัยอยู่ในฐานด้วย ในเรื่องของโรคที่เกิดจากเชื้อที่อยู่ในดินก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำลายต้นไม้ได้ เนื่องจากว่าเราใส่ปูนขาวลงไปด้วย เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อต่อไปสำหรับการเตรียมหลุมแบบนี้นะครับ สามารถที่จะใช้ได้กับไม้ยืนต้นทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ผลอย่างเช่นมะม่วง พุทราหรือจะเป็นพวกสะเดา ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถที่จะใช้ในการเตรียมหลุมเพื่อที่จะปลูกไม้ป่า ไม่ว่าจะเป็นพวกยางนาพะยูงหรือตะเคียนทองก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสำหรับการปลูกไม้ยืนต้นทุกชนิดนะครับในการเตรียมหลุมถือว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะต้นไม้ทุกชนิดจะมีมูลค่าของมัน ไม่ว่าท่านจะเตรียมต้นพันธุ์เอง หรือหาซื้อมา ต้นไม้เหล่านี้จะมีมูลค่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เป็นการปลูกครั้งเดียวแล้วก็อยู่ได้หลายปี สำหรับการเตรียมหลุมปลูกนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการปลูกต้นไม้ ถ้าเกิดเราเตรียมหลุมปลูกดี เราก็จะไม่เสียต้นไม้ไปโดยเปล่าประโยชน์ทำให้เราเนี่ยได้รับผลผลิตอย่างคุ้มค่านะครับสำหรับเทคนิคการเตรียมหลุมปลูกไม้ยืนต้นให้ทนแล้งโตไวเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ